สายขิม ผีนางรำประจำห้องนาฏศิลป์ สายขิมเป็นเด็กสาวมัธยมปลายที่ชื่นชอบวิชานาฏศิลป์เป็นอย่างมาก เธอฝึกรำกับครูนาฏศิลป์ทุกเย็นหลังเลิกเรียน และยังฝึกซ้อมคนเดียวในเวลาว่าง เพื่อนๆเห็นว่าสายขิมมีความสามารถทางด้านนี้ ทั้งยังทุ่มเทจนสามารถร่ายรำได้อย่างอ่อนช้อยสวยงาม ครูและเพื่อนๆต่างก็สนับสนุนให้เธอเข้าร่วมการประกวด เพราะเชื่อว่าเธอจะต้องได้รับรางวัลชนะเลิศอย่างแน่นอน สายขิม ถ้าเธอประกวดงานนี้นะ เธอต้องชนะได้รางวัลใหญ่แน่ๆเลย ประกวดเถอะ ถ้าได้รางวัลก็จะได้เป็นผลงานเข้ามหาลัยนาฏศิลป์ดังๆได้ง่ายขึ้นด้วย สายขิมตัดสินใจจะลงแข่งขัน จึงทุ่มเทเวลาทั้งแรงกายแรงใจให้กับการร่ายรำ จนกระทั่งถึงวันแข่งขัน สายขิมตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เธอแต่งหน้า สวมชฎา และเครื่องประดับ ดูงดงามสมกับเป็นนางรำ ทว่าไม่มีใครรู้เลยว่า หลังจากนั้นเพียงไม่กี่นาที สายขิมก็เป็นลมล้มไปที่พื้น และหัวใจหยุดเต้น เธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที แต่มันก็สายเกินไปแล้ว เพราะสายขิมหัวใจวายเสียชีวิตตั้งแต่ตอนที่ล้มอยู่ที่พื้น สาเหตุน่าจะมาจากการที่เธอทุ่มเทกับการฝึกรำจนแทบไม่ได้นอน ร่างกายจึงอ่อนเพลียและรับไม่ไหว เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องน่าเศร้าที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ทว่าหลังจากนั้นกลับมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นในห้องนาฏศิลป์ ใครก็ตามที่เดินผ่านห้องนาฏศิลป์ในตอนเย็น มักจะเห็นร่างของคนกำลังร่ายรำอยู่ในห้อง เมื่อเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ก็พบว่าห้องนั้นล็อกจากภายนอก และภายในห้องก็ไม่มีวี่แววของคนอยู่เลย บางครั้งก็ได้ยินเสียงดนตรีไทยแว่วออกมาจากภายในห้อง บางคนเห็นผีนางรำหันมายิ้มให้ก่อนจะหายตัวไป หลายคนเชื่อว่านั่นคือวิญญาณของสายขิม เด็กสาวที่ทุ่มเทให้กับการร่ายรำ แต่กลับต้องมาเสียชีวิตก่อนวัยอันควร วิญญาณของเธอได้สิงสถิตอยู่ในห้องนาฏศิลป์นับตั้งแต่นั้นมา และกลายเป็นตำนานของโรงเรียน หลายคนเชื่อว่าคนที่ตั้งใจเรียนนาฏศิลป์ ผีสายขิมก็จะมีเมตตามาให้ความช่วยเหลือทางด้านการร่ายรำด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม แต่หากใครไม่เคารพหรือลบหลู่ครูนาฏศิลป์ ลบหลู่ชุดนาฏศิลป์ หรือเครื่องดนตรีไทย ผีสายขิมก็จะมาหลอกหลอน และแสยะยิ้มน่าสะพรึงกลัวให้คนคนนั้น เรียกได้ว่าเฮี้ยนสุดๆ และใครที่ทำให้เธอไม่พอใจมากๆ ผีสายขิมจะไม่ได้มาหลอกหลอนเพียงคนเดียว แต่จะพามาทั้งหมู่คณะ ทั้งวงมโหรี ทำให้คนคนนั้นกลัวจนไม่กล้าลบหลู่นาฏศิลป์อีกต่อไป